สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่มักในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งขุนแผน ต้นโตของเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ ถือว่านกในค้ายของมาวัดนกเขาใหญ่ เป็นนกต่อหลักเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า พวกเพิ่นพากันเห็นพุ้น คู่ยองพี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้น เฒ่าตะกะเพิ่นกับเจ้าเทพเพิ่นเห็นบ่ได้เนาะพี่น้อง มันคู่ใส่โลด คู่ใส่ขุนแผนเลยพี่น้อง ขุนแผนเพิ่นก็เมื่อนั้นจักแม่นหยังกวนพี่น้องเอ้ย ขนแตกผุพุ้น ลายแตกมันงาม ลายเพิ่นนี่ เบิดคู่เส้นเลยพี่น้อง สำหรับปีกเพิ่นนี่ แตกมันงาม เป็นนกหลิ่วหอยเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆ จะมีกุก ถือว่านกตัวนี้อายุกรงก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบ 20 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย แต่มันยังเป็นนกต่อหลักอยู่ ตัวนี้แบ่งมานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งมาก็แพงเติบอยู่พี่น้อง แพงที่สุดในค้ายแหละพี่น้องเอ้ยนี่ แบ่งมาอยู่นำบ่าววัดก็ได้ประมาณเฉลยอยู่ก็อยู่ 3 ปีเนาะพี่น้องเอ้ย เฉลยอยู่ก็ 200-300 กว่าโตเนาะพี่น้อง ทั่วไปนี่ก็จัดสองจัดสามแล้วพี่น้อง ถือว่าสูงสถิติของเพิ่นนี่ไปจัดเฉลยนกป่านี่ห้าโตเนาะ สำหรับอยู่นำสะหวัดนกเขาใหญ่ แต่ว่าอยู่นำเจ้าของเก่าเพิ่นจัดได้ฮอดเจ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นนกที่หมาน ดุขันเนาะพี่น้องเอ้ย เกาะขึ้นนี่ย่างนำบ่ทันดอก ขันเลยพี่น้องเอ้ย วัดเอาไปนี่ ถือตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฉลยเพิ่นนี่ก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ย นก 20 กว่าปีแล้ว 500-600 โตแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ยังใช้เพิ่นอยู่ ปีสิมานี่สิหากรงหาเมียให้เพิ่นแล้วนี่ โอ้ย สำหรับปีกแตกหมดงามเบิดพี่น้องเอ้ย เพิ่น นกต่อหลักเฒ่าแฮงเลย ขนก็หล่นเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ ขุนแผนเพิ่นจัดใส่เลยเหรอพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ตอนนี้เป็นนกใหม่พี่น้อง นกใหม่กำลังได้กินตัวหนึ่งพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเป็นแนวใด เพิ่นสิเฮ็ดอยู่บ่ โอ้ เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เป็นขุนแผนเด้อพี่น้องเด้อ ซ้ายมือ ขวามือนี่เป็นนกใหม่ ยังบ่ทันมีชื่อ บ่ทันได้ตั้งชื่อพี่น้องเอ้ย เป็นนกเสียงกลางหาใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งสนับปีกเพิ่นก็ดี งามอยู่พี่น้อง บ่กล้าสู้กับขุนแผน บ่กล้าลงแต่ค้อนเลยพี่น้อง ขุนแผนเป็นนกไวพี่น้องเอ้ย เป็นนกคู่หลาย เขาขึ้นนี่ย่างนำบ่ทันโลดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังประชันเสียงกันพุ้น เจอกับอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ขุนแผนเพิ่น ตัวนี้เป็นนกใหม่เด้อพี่น้อง กำลังจัดเฉลยได้ตัวหนึ่ง เบิ่ง เฮ็ดบ่ ตัวนี้ก็นกใหม่พี่น้องเอ้ย ก็มากินสามสี่โตคือกัน เสียงใหญ่คือกัน อยู่เทิงประเทศเอาลงมาบ่จักเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เสียงใหญ่เนาะพี่น้อง ขุนแผนก็บ่จักเอาหรอบ่ขุนแผน พอเข้าตาอยู่บ่พี่น้อง ตัวนี้ก็นกเสียงใหญ่จักสะจักหน่อยพี่น้อง ขุนแผน ว่านกมันยังย้านเนาะ กำลังบ่ทันได้โจะคู่จักเทื่อพี่น้อง ขุนแผนนี่บ่ย้านเลย นาน นกใหม่เพิ่นจักตีอีกพี่น้องเอ้ย ໂອ້ ເຖົ້າຕະກ້າເພິ່ນພຸ້ນ ຕະກ້າເທບພະນົມເນາະ ຕະກ້າເพิ่น ຄັນເລີຍເດ້ຕະກ້າເพิ่น เห็นบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นนกใหม่ เป็นนกกำลัง 6 เดือน 7 เดือนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดดีอยู่ ขุนแผนเพิ่นจัด ก็สิฝากคลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์แหน่ ขอบใจพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามชม จบคลิปนี้ส่ำนี้แหละ สบายดีพี่น้องเอ้ย